ไปดูข่าวที่จังหวัดน่านนะคะ สถานการณ์หลังน้ำลดค่ะ เร่งฟื้นฟูหลังน้ำลดนะคะ พบโรงเรียนเสียหาย 2 แห่ง กระแสน้ำนะคะ พัดบ้านพักครู และอุปกรณ์การเรียนหายเกลี้ยงเลยค่ะ วันนี้นะคะที่โรงเรียนบ้านน้ำพางตำบลน้ำพาง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอแม่จริม พร้อมด้วยครู ชาวบ้าน และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่จริม เร่งล้างโคลน และเก็บกวาดซากความเสียหาย หลังลำน้ำพาง ซึ่งเป็นสาขาของลำน้ำว้า ได้เอ่อล้นเข้าท่วมโรงเรียน เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากได้พัดบ้านพักครูเสียหาย พร้อมทั้งทำลายกำแพงอาคารอเนกประสงค์ที่ใช้เป็นโรงอาหารและหอประชุม รวมถึงห้องครัวด้วยนะคะ เบื้องต้นพบว่าเก้าอี้พลาสติกโต๊ะรับประทานอาหาร และอุปกรณ์ทำครัว เช่นหม้อกระทะเตาแก๊ส มีดเขียง รวมถึงถาดหลุมที่ใช้สำหรับใส่อาหารกลางวันนักเรียนนะคะ ถูกน้ำพัดสูญหายไปเกือบทั้งหมดค่ะ ขณะเกิดเหตุแม้ชาวบ้านจะพยายามช่วยขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงแต่ก็ไม่ทันนะคะนายเอกชัยสุภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านน้ำพางเปิดเผยว่า ฝนที่ตกหนักต่อเนื่องหลายวันก็ส่งผลให้เกิดน้ำหลากท่วมโรงเรียนได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านและอบต.น้ำพางนะคะ รวมทั้งเจ้าหน้าที่อำเภอแม่จริม ก็ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแม่จริมในการล้างโคลน ขณะนี้ความเสียหายหลักอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ ห้องครัวและเครื่องครัว ซึ่งสูญหายเกือบทั้งหมดค่ะส่วนโต๊ะเหล็กบางตัวได้รับความเสียหายจากแรงกระแทกจนไม่สามารถใช้งานได้ เช่นเดียวกับที่ห้องดนตรีที่อุปกรณ์ดนตรีและเครื่องเสียงเนี่ยเสียหายจำนวนมากเลยนะคะ สิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนขณะนี้ก็คือเครื่องครัวค่ะ เพราะว่าของที่เหลืออยู่เนี่ยไม่เพียงพอสำหรับประกอบอาหารกลางวันให้เด็กๆนะคะ นายเอกชัยผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ท่านก็บอกว่าศูนย์เด็กเล็กบ้านร่มเกล้าหมู่บ้านชายขอบติดชายแดนไทยลาวในตำบลน้ำพางเนี่ยตอนนี้ได้รับความเสียหายรุนแรงจากกระแสน้ำหลากเช่นกันนะคะ โดยอุปกรณ์การเรียนการสอนทั้งหมดเนี่ยถูกน้ำพัดหายไป รวมถึงเครื่องใช้จำเป็นของเด็กเล็ก เช่นที่นอน แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำ และแบบฝึกหัดค่ะ ทางด้านของนางศิราพันธ์จันเนตร ครูของศูนย์เด็กเล็กบ้านร่มเกล้านะคะ ท่านบอกว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรเลยค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกน้ำพัดพาไปหมดเลย สิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนตอนนี้เนี่ยก็คือต้องการที่นอนเด็ก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำ และสื่อการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเปิดเรียนได้ในสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะทั้งนี้นะคะ บริเวณด้านหลังของศูนย์เด็กเล็กเนี่ยยังพบดินสไลด์ตัวเสี่ยงต่อความปลอดภัยด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่จึงต้องเข้าตรวจสอบก่อนจะเปิดทำการเรียนการสอนได้ต่อไปนะคะ สถานการณ์ครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างหนักค่ะ โดยชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันนะคะว่า เป็นเหตุการณ์น้ำหลากครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า 30 ปีค่ะ ซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนจากทุกภาคส่วนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอน และสาธารณูปโภคในโรงเรียน และศูนย์เด็กเล็กที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ
คือความเสียหายเราเกิดอะไรบ้างครับ
ความเสียหายที่มันไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยค่ะ ไปหมดไปกับน้ำหมดกระดาษอะไรสื่อการเรียนการสอนทุกอย่างไม่เหลือ
คืออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้เบื้องต้นเนี่ยคือเราต้องการอะไรเป็นเบื้องต้น
มันเป็นต้องเป็นหนังสือที่นอนเด็กอ่ะ
ครับ
พวกสื่อพวก หายหมดเลยคอมพิวเตอร์อะไรก็หายหมดไปกับน้ำหมด ต้องปริ้น กระดาษ แบบฝึกหัดเด็กค่ะ
อืม
แปรงฟันยาสีฟันอะไรหายไปหมดเลยไม่เหลือคือไม่เหลืออะไรสักอย่างเลย
แต่ที่จำเป็นเร่งด่วนก็คือเราต้องการ
ที่นอน
ที่นอน
ที่นอนเด็กแปรงฟันยาสีฟันแก้วน้ำแล้วก็แบบฝึกหัดให้เด็กเขียนนะคะ
ประมาณกี่ชุดครับ
เด็กมีประมาณ59คนค่ะ
ครับ
การในพื้นที่จากน้ำป่าไหลหลากลำน้ำพางซึ่งอยู่ข้างโรงเรียนบ้านน้ำพางตรงนี้นะครับ ก็เกิด การฝนตกสะสมหลายวันนะครับ แล้วก็น้ำก็ได้ไหลหลากท่วมในพื้นที่ของสนามโรงเรียน อาคารอเนกประสงค์ตรงนู้นอาคารศูนย์ฝึกงานบ้านพักครูนะครับ ก็ได้รับแรงจากชาวบ้านในช่วง2 วันก่อนมาช่วยขนของขึ้นที่สูง แล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้รับการสนับสนุนจากอบต.น้ำพางส่งรถน้ำมาดำเนินการล้างโคลนได้ในระดับหนึ่ง วันนี้ทางอำเภอ ก็ ร่วมกับทางอุทยานแห่งชาติแม่จริมก็ส่งรถน้ำแล้วก็เจ้าที่มาช่วยอยู่ครับผมในเบื้องต้นครับ
ความเสียหายเบื้องต้นมีอะไรบ้างครับ
ความเสียหายเบื้องต้นหลักๆที่อาคารอเนกประสงค์ตรงนู้นจะเป็นห้องครัวครับ เครื่องครัวก็เสียหาย ลอยหายไปตามกระแสน้ำเก้าอี้ของนักเรียนสำหรับนั่งรับทานอาหารก็เหลืออยู่แค่บางส่วนจากทั้งหมดประมาณ100 กว่าตัวครับ แล้วก็โต๊ะกินข้าวที่เป็นโต๊ะเหล็กก็ได้รับความเสียหายโดนโคลนขาก็เสียหายนะครับ ก็คงจะต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในส่วนของเครื่องครัวกับอุปกรณ์ที่เด็กรับทานอาหาร และอีกส่วนหนึ่งคือเป็นห้องดนตรีครับ ก็ตอนนี้อุปกรณ์เครื่องดนตรีลำโพง แล้วก็ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ค่อนข้างเสียหายเยอะพอสมควรครับจากตรงนี้ครับ
ครับอุปกรณ์ที่เราต้องการเร่งด่วนมีอะไรบ้างครับ
หลักๆเร่งด่วนน่าจะเป็นเครื่องครัวครับท่านเพราะว่ามันกระแสน้ำเราเก็บได้แค่บางส่วนนะครับ แล้วก็เท่าที่เหลืออยู่ก็ พอจะใช้ได้ แต่ว่าคงจะไม่เพียงพอสำหรับเด็กครับผม
กัลยาสองเมืองแก่นผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดน่าน ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน